เช้านี้หลังจากเอารถมาแล้วก็ไปขนปูนนะครับไปขนของ มาทำบ้าน เพิ่มเติม แล้วก็ไปซื้ออะไหล่รถมานะนี่ ซื้อน้ำมัน หลายๆอย่างเลยของเหลวทั้งหมดอะวันนี้โดนแน่ๆ นะฮะงบโดนไป 3,000 นิดๆแล้วก็ไส้กรอง สายพาน แท้ครับ เดี๋ยวก็จะไปหาที่กู่อะไรเงี้ยงานเปลี่ยน หนังหุ้มนะครับก็จะ บิ้วใหม่ แต่เราเก็บหลักๆก่อน เดี๋ยวก็กู่หลังคากันความร้อนให้ดีหมดเลยนะ แล้วก็ไปหาอุปกรณ์ก่อนทำเอง นี่นะครับด้านหน้าด้านอะไรก็นี่ ไปเดี๋ยว มีพื้นที่แล้วเอาพื้นที่ ข้างบ้านมา เปลี่ยนของเหลวนะครับ เพราะถังน้ำมันอยู่นี่ อู่เล็กๆนะฮะที่เรียกว่าบ้าน เครื่องมือ ดำปีเลย
ดำ
หมดอายุนะ
ก็ เริ่มใหม่กับเราดีกว่า น้ำมันเกลียครับพี่น้อง ดูซิว่าจะใส่ข้นยังไง ถึงใส่เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับอ๋อยังดีครับ
เฮ้ยใสว่ะ
ใช่แต่ก็มีบ้าง ขุ่นๆเล็กน้อย
นี่เราไม่มีเครื่องมือใช่ป่ะ
ใช่เราบ้านๆไม่ได้ทำเครื่องมือใช่ใช่
ก็ใช้ syringe ดูดเอาง่ายๆนะ
ใช่ ง่าย
เพราะว่าอู่เรายังไม่โต ยังเล็กอยู่
ๆเราทำของเราเอง
อะไร
เฟืองท้ายครับผม สีจากเบื้องต้นดูแล้วไม่ขุ่นนะครับเราก็ถ่าย ทิ้งทำระยะเริ่ม set zero ใหม่นี่
ขุ่นนิดๆข้นๆ
นิดๆครับผม
เข้าไป
ทำการเปลี่ยนใหม่ให้หมด
ถังน้ำยาหม้อน้ำนะครับวันนี้
ครับผม ดูที่มีตะกอนอะไรอย่างเงี้ยไหม แต่ว่าท่อลงไม่ดีก็
ระวังเสือ
แต่เดี๋ยวผมจะเปิดพุ่งออกมาเลยเนอะ
แต่จะไป
ระบายไปเลย
อ๋อมีเกลียวอยู่ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าฝาบนยังไม่ได้เปิดไง มันก็ยังไม่ไหลลงมา
ไหลแบบสุดตีน
ใสอยู่ใช่ไหมน้ำอ่ะ
ใสเหมือนน้ำเปล่าอ่ะ
ดีแล้วอย่างเงี้ย
น้ำยาหม้อน้ำแท้ศูนย์
ไม่รับประกันเพราะเราไม่ได้ซื้อที่ศูนย์
ฮะ
เพราะว่ามันชอบก๊อปปี้อยู่พอสมควรแต่มันก็โอเคละมันก็หนึ่งสะอาด นี่มีสารอะไรก็ว่ากันไป
มันเป็นสีนี้เลยเหรอ
ใช่พี่จะเป็นสี
ใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
ใช้ได้ครับ ก็เนี่ยครับกองนี้น่าจะกองแท้แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนนานครับ
นานมากอ่ะอันนี้คือ
ใช่มันมีขี้ดินมีอะไรก็เป็นตะกอนนะครับตะกอนที่มากับน้ำมัน
เราก็ต้องแกะความสะอาด
ใช่ทำความสะอาดไปแล้วก็เปลี่ยนกองลูกใหม่ใช่ครับ
ใส่อันนี้นะลูกใหม่อันนี้คือใส่ได้พอดีเนาะ
ใช่ใช่
ก็มีอันแรกที่ผิดพลาดก็คือกรองน้ำมันเครื่อง
ใช่ร้านอาจจะสับสนไงระหว่างเครื่อง
ร้านหยิบผิด
2008 กับ 3,000 ซึมรถมันจอดนานแล้วเนี่ยครับนี่ครับ
อ๋อ
ปั๊มคลัตช์ตัวล่างครับเราก็เปลี่ยนชุดซ่อมเลยเดี๋ยวดูก่อนเป็นตามมดไหมก็ยกกระบอกไปเลยก็ได้ครับสภาพการใช้งานครับ
อ่าฮะ ยกไปเลยนะ
ลูกยางปั๊มคลัตช์ตัวล่าง
นี่คือสมควรเปลี่ยนยกชุดเลยปะ
ก็ได้นะครับ
ดินด้วยเปลี่ยนเถอะ ไม่ต้องคิดเยอะละ
เดี๋ยวดูออกมาดู
ตามมดบาน
โอ้เป็นตามมดแล้วครับ
โอเคนะ
นี่เป็น ผมเอานิ้วจับดูรู้สึกได้อยู่
ถลอกเป็น
ใช่ว่ามันแบบเป็น นั่นละเปลี่ยนยกลูกเลยเนาะ
ยกลูกเลย
เจ้าของรถโอเคก็รับทราบจัดไป
อ่ะถ่ายรูปก่อนรูปก่อน
ก็แม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่าง เปลี่ยนใหม่ไปเลยใช่ครับ
ปั๊มคลัตช์ตัวล่างยกลูกเลย
เปลี่ยนใหม่ไปเลยตัวนี้ราคา ตามท้องตลาดก็ประมาณ400กว่าบาทครับ ขึ้นอยู่กับทางร้าน ตัวนี้ได้มา450
ใหญ่กว่าตัวเดิมเหรอ
เอาเท่าเดิมพี่
อ๋อ
ใช่เท่าเดิม
แค่มันดูสีนี่เลยดูใหญ่
ใช่ใช่ครับแล้วก็กอที่ร้านหยิบผิดมาก็เนี่ย
เขาก็โอเคนะ
ใช่โอเคไม่ต้องเพิ่มตังอะไรครับเปลี่ยนได้เลย
ไหนลุยเป็นของโตโยต้า
อันนี้ของอะไรไม่รู้
อ๋อโอเคไม่เป็นไร ฝนมาแล้วเดี๋ยวลุยต่อครับฝนมาแล้วเครื่อง
เคยอิน มันเครื่องนะครับราคาต้น
หัดต้นเลย
ใช่หาซื้อทั่วไปตามท้องตลาดครับแบรนด์กลางๆแบรนด์กลางๆ
นี่เราเติมยังไงเต็มปะ
เติมเดี๋ยวเติมไป6 ลิตรก่อน มันให้มา7 ลิตร ข้าวอันนี้ผมก็แบบนั่นนะ
ดูคร่าวๆ
คือเป็นทริคคร่าวๆก็คือแบบ การวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยเราดูสภาพเครื่องเดิมๆแล้วดูหลังจากที่เราดูน้ำดันควันไหลไหมอะไรไหมแล้วก็ชักน้ำมันเครื่องมาดูเช็ดดูครับว่ามีคราบน้ำมันที่แบบว่าไหม้หรือเปล่าถ้าสมมติว่า
มาใกล้หน่อย
โหดำเลยมีรอยแบบว่าถึงเราผ้าเช็ดออกมันก็จะไม่ขาวอย่างนี้นะฮะ
รอยดำไหม
ใช่ใช่ก็คือเหมือนว่าน้ำมันรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาหนักน้ำมันเครื่องอาจจะยังแบบคือไม่ได้ถ่ายตามระยะครับก็แสดงให้ถึงว่าเจ้าของเก่าอาจจะดูแลรถไม่ดี
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้คือก็รถไม่ได้ใช้เลยครับรถ
ดูจากอันนี้เป็นหลัก
ใช่เดือ คือกิฟเลย คือไม่ได้ดูอันนี้อย่างเดียวแล้วตัดสินได้นะฮะอันนี้คือแค่องค์ประกอบหนึ่ง
องค์ประกอบย่อย
องค์ประกอบเดียวใช่ย่อยๆประมาณนี้
ก็จะใสๆอย่างนี้ใสเลยเดี๋ยวฝนตกปะ
ใช่นั่นแหละ โอเค
ต้องเร่งแล้ว
นี่พร้อมอันนี้พร้อมติดเครื่อง